Sports X-Ray.
สวัสดีครับ ไม่ต้องรู้หรอกครับว่าผมชื่ออะไร หรือว่าผมเป็นแฟน chelsea ก็พอ ผมมีเพลงมาร้องให้ chelsea ฟังเลยครับ chelsea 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 ฉันอยากชวนเธอ ไปดู chelsea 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 ซื้อตั๋วแล้วไป ราชมังคลา ฉันเจอข่าวประชาสัมพันธ์ของโค้กฉันกลับบ้านไปเข้าไปดูในเว็บ เข้าไปดูว่าขายบัตรที่ไหน เงินในบัตรหมดแล้วจะกดยังไง ไปกู้อีออนเขาว่าสะดวก เพื่อนฝูงปลวกปลวกอย่าไปพึ่งเลย ก่อนเตรียมหลักฐานแม่หันมาเอ่ย ขอให้ลูกเอ่ยถึงนักเตะได้ไหม ตอเลสตอเลสมิเกลมิเกล อเล็กอเล็ก แล้วก็ยังมี แฟรงค์แลมพาร์ดสุดหล่อ chelsea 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 ฉันอยากจะไป อยากจะไปดูเอสซี เป็นไงล่ะครับ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าผมอะคลั่ง chelsea ขนาดไหน
ยังไงก็ 24 นี้ก็อยากให้ใครที่เป็นแฟน chelsea ไปเจอกันครับ ส่วนสำหรับผมเนี่ย ผมอยากจะได้อะไรที่มัน exclusive มากกว่านี้ มากกว่าไปดูบอล ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆนั้นช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ และผมสัญญาว่าถ้าผมได้ไปเนี่ย
ผมจะแต่งให้อีกเพลงหนึ่งเพี้ยนกว่านี้แน่นอน สวัสดีครับ
สุดครับ ผมต่อเลยครับ เห็นเสื้อที่ผมใส่นี่ก็พอจะรู้แล้วว่าผมเป็นแฟนทีมอะไร แต่ผมจะมาบอกว่าผมเป็นแฟนเฉยๆมันไม่ได้ ต้องมีกลอน
ใช่ไหมครับคุณตาเลส ต้องมีกลอน ซึ่งกลอนเนี้ยผมจะส่งไปใน YouTube เพื่อไปดู chelsea ที่จะมาเมืองไทยนี้
ไปฟังกันเลย สวัสดีครับ ตอเรสเป็นไงบ้าง อยากเคียงข้างเทอร์รี่เป็นหนักหนา นั่นไงพี่แลมพาร์ดเขาก็มา ส่วนน็อกบาร์ยืนจังก้าเท่ไปเลย เอ๊ะนั่นไงกาลูผู้น่ารัก อยากจะทักชวนดื่มโครกดูสักหน มาดื่มคนเดียวเปลี่ยวใจช่างเหลือทน ชวนอีกคนปีเตอร์เช็คมาดื่มกัน 24 กคมาบรรจบ จะได้พบ chelsea บินมาหา แอสซี่โคหล่อเฟี้ยวชื่อหนูลา มาลูด้าอนุก้าหล่อจังเลย อุ๊ย นั่นไง ลามิเลสหน้าเหมือนลิง ชวนแฟนสิงห์ควรมาอย่านิ่งเฉย เจ้าเอเซียงยังเก่งเหมือนใครเคย ซื้อบัตรเลยเดี๋ยวจะเชยไม่รู้ตัว เป็นไงบ้างครับกอโซของผม ถ้าเพื่อนๆน่ะอยากให้ผมเป็นหนึ่งใน5ผู้โชคดี Coke Super Cup Reporter เนี่ย ก็โหวตมาเลยที่นี่ YouTube แล้วผมจะไปรายงานกรสดให้ฟังให้ฟังให้ฟัง เจอกัน
Sports X-Ray.